ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวบินที่จะไปเมืองศรีวิไลกำลังจะออกเดินทางในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขอความกรุณาท่านไปยังประตูทางออกหมายเลขความจนและขัดสน เข้าสู่ประตูความสุขความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข สัมภาระท่านควรมีแต่สิ่งที่ดีๆที่ติดตัวไปเท่านั้น ทางเราไม่อนุญาตให้นำความจน ความเศร้าหมอง ความผิดหวังความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ โรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงติดตามตัวไปนะคะ กรุณาทิ้งลงถังขยะ ณ ประตูทางออกก่อนขึ้นเครื่องด้วยค่ะ เที่ยวบินที่จะไปแดนศรีวิไลนี้ จะใช้เวลาบินวนในเมืองศรีวิไลชั่วโคตรชั่วลูกชั่วหลานของท่าน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ จุดหมายปลายทางคือ ความร่ำรวย มั่นคง สมบูรณ์พูนสุข ทั้งเงินตรา อาหาร สุขภาพที่แข็งแรง จิตใจที่เบิกบาน เครื่องดื่มที่ท่านจะได้รับ ผสมไปด้วยมิตรไมตรี อาหารที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง ของว่างที่ทำให้เบิกบานใจ ที่รวบรวมรอยยิ้มเข้าด้วยกัน สลัดรวมแห่งความสำเร็จที่กินแล้วจะมีแต่โชคลาภสู่โลกแห่งความก้าวหน้าค่ะ ขอให้ผู้โดยสารนำพาครอบครัว สู่เที่ยวบินแห่งความสุข มีความรื่นรม มีความสะดวกสบาย ตลอดเส้นทางการบินที่แดนศรีวิไลนี้นะคะ